ถ้าเคสแบบนี้นะครับ คุณหมอเอ่อน่าจะคนเดียวกันหรือเปล่าครับ ชื่อว่าน้องนัทนะครับ น้องนัทได้มาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลครับ เพราะว่าน้องนัทเนี่ยได้เกิดอาการชักนะครับ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยได้วินิจฉัยโรคแล้วนะครับ ก็คือได้ไปเอ็กซเรย์ได้ไปสแกนสมองนะครับ ก็คือมีการเอ่อเขาเรียกว่าเซลล์บางตัวในสมองนะครับ คือสึกหรอเสื่อมเสื่อมไปได้ง่ายนะครับ เพราะว่าน้องเอ่อกินมานานและใช้มาจำนวนมากนะครับ มันเลยมีผลกระทบต่อเอ่อเซลล์สมองนะครับ เพราะว่ามันออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของเรานะครับ เป็นเป็นหลักเลยละกันนะ ซึ่งน้องนัทเนี่ย เอ่อคุณหมอได้ได้ทำการตรวจทุกอย่างแล้ว ก็คือเอ่อร่างกายอะไรเนี่ยปกติ แต่ว่าทางสมองเนี่ยอาจจะแบบอาจจะเอ่อมีการสึกหรอเสื่อมเสียหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้เอ่อสารจำพวกโอปิออยด์มากๆนานๆเนี่ยมันมันทำให้สมองเบลอช้าเสื่อมสภาพนะครับ ซึ่งคุณหมอได้แนะนำกับน้องนัทไปนะครับว่าเอ่อน้องนัท น้องนัทมาหาผิดหมอครับ คือน้องนัทจริงๆแล้วน้องนัทเนี่ยเขาจะต้องไปหาหมออย่างอื่นนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับหมอทางการแพทย์เลยนะ แต่ว่าน้องนัทเนี่ย เขาได้มาปรึกษาคุณหมอว่า ผมเนี่ยเวลากินแล้วผมชักทุกคืนเลย ผมจะต้องทำยังไงดีครับ เมื่อเมื่อแบบเวลาไม่ได้ชักก็ก็จะปวดหัวอะไรอย่างนี้คุณหมอก็เลยแบบว่าเอ้ยน้องนัทน้องนัทมาหาผิดผิดหมอผิดประเภทนะครับ คือจริงๆแล้วน้องนัทต้องไปหาหมอนวดนะครับนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับของผู้ชายนะวัยฮอร์โมนพุ่งพล่านกำลังแบบว่าแข็งแกร่งกันกำลังวัยรุ่นกำลังแบบว่าวัยคึกคะนองนะครับ มันก็ต้องมีกันบ้างนะครับ ที่จะต้องแบบเอ่อมีการชักมีการอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดน้องๆจะชักไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะครับ ไปหาหมออย่างอื่นนะที่ไม่ใช่หมอทางการแพทย์นะครับนะคุณหมอรับเคสแบบนี้บ่อยแล้วนะครับ ที่แบบว่าเออคุณหมอครับ ผมกินแล้วผมชักบ่อย ผมกินแล้วผมชักตลอดเลย ผมกินแล้วแบบว่าผมไม่ได้ชักนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องมาปรึกษาคุณหมอนะครับ ไปปรึกษาหมออย่างอื่นนะ คุณหมอก็ให้คำตอบได้คำตอบเดียวก็คือไปหาหมออื่น อย่ามาหาหมอนี้นะครับ หมอนี้ช่วยไม่ได้นะ เพราะเราเป็นผู้ชายด้วยกัน ถ้าเกิดหมอจะไปช่วยชักอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมองหน้ากันไม่ติดนะ ก็ตามนั้นครับ ชักที่ดีคือชักอยู่บ้านครับ ไม่เสียตังค์ สวัสดีครับ